ลำดับที่ 4 วัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ เป็นต้นเทียนประเภทแกะสลักขนาดกลาง ความยาวของรถต้นเทียน ยาว 5 เมตร กว้าง 2.1 เมตร มีเนื้อหาประกอบไปด้วย ด้านหน้าจัดทำเป็นพญานันโทปนันทนาคราชเป็นพญานาคตนหนึ่ง ด้านหลังเป็นเรื่องของพญานันโทปนาคราชได้แปลงกายเป็นมานพหนุ่ม ยืนถวายอัญชลี ด้วยความเคารพพระโมคคัลลานะจึงนำพญานาคผู้คลายทิฏฐิไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ในครั้งนั้นพระพุทธองค์ได้แสดงเทศนาธรรมโปรด ครั้งนั้นพญานันโทปนันทนาคราชได้นับถือพระรัตนตรัยและตั้งอยู่ในธรรม งดการกระทำปาณาติบาตล่วงซึ่งชีวิตของสัตว์อื่น คณะช่างผู้จัดทำนางสาวมาริน อังมณี นายอรรถกร แก้วหาวงศ์ นายศิรวัฒน์ มุสารักษ์ นายพนิน สมสนอ นายชวลิต นามบุรี นางสาวภูริชยา ชัยหงคำ นายธีรพงษ์ เก็บเงิน ผู้ควบคุมการจัดทำ